ดูดี ทำอะไรอ่ะ
กำลังคุยไลน์อยู่จ้า
คุยกับใครหรอ
บีโบ
ว้าว ขอคุยด้วย
ไปคุยกันที่สพชสงขลาดีกว่า ฉันกำลังจะพาเธอไป
ไปกันเลยมะ
ไปกันเลยสิจะรออะไร
งั้นก็ let's go
วันนี้มีนัดกับดูดีซีดี รีบทำงานให้เสร็จดีกว่า เราจะได้ไปเที่ยวกันและก็เมาส์กันยาวๆ
บีโบ
พวกเรามาแล้วจ้า
เฮ้ย ซีดีดูดี คิดถึงที่สุดเลยเจ้าตัวน่ารักของฉัน วันนี้อยากรู้เรื่องอะไร เดี๋ยวจะคุยให้ฟังหมดเลย ทุกคนรู้ไหมจ๊ะคำว่า CD อ่ะมีความหมายมากกว่าตัวย่อ
ยังไงหรอ
ก็นอกจาก CD ที่หมายถึงพัฒนาชุมชนแล้วคำว่า CD ยังสามารถนำมาเล่นคำพ้องเสียง C ภาษาอังกฤษ แปลว่าเห็นหรือดูใช่ไหม พอมารวมกับคำว่าดี ก็จะได้คำว่าดูดีไง
ไงละจ๊ะ มันจึ้งใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าสงขลาดูดี ก็คือภาพลักษณ์ของชุมชนที่น่าชื่นชม ซึ่งสะท้อนผลลัพธ์ที่มาจากการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนั่นเองยังไงละจ๊ะ
และนอกจากสงขลาจะดูดีแล้ว ยังมีเสน่ห์ด้วยใช่ไหมคะ
<laughs> ปะ เดี๋ยวจะพาไปชมเสน่ห์ของสงขลากัน
ลองขึ้นไปเขาตังกวนฝูงลิงมันชวนขึ้นลิฟต์ว่องไว มองไปในทะเล เห็นเรือตังเกก็และห่างไกล ชวนน้องไปล่องผลักหิน คงเคยได้ยินก้าวเซงใช่ไหม อยากจังอยากมาสู่ขอ เงินยกให้พ่อ พ่อมายกหินไป
ส่วน ทำไมต้องเลือกนกฮูกมาเป็นตัวแทนสัญลักษณ์ อันนี้เดี๋ยวจะให้ซีดีดูดี ไปถามคนคนหนึ่งใน EP หน้านะ แต่จะกล้าอะเปล่า
ก็ต้องรอดู EP หน้าแหละ
ใช่ใช่
อ้อทุกคนดูนี่ ฉันนึกคำพ้องเสียงได้อีกคำหนึ่ง ถ้าเราเอา C ทะเล มาบวกกับ D เราก็จะได้คำว่า
ทะเลดี อัตลักษณ์สงขลา เมืองชายทะเลที่มีวัฒนธรรมเฉพาะถิ่น และทรัพยากรธรรมชาติอันงดงาม
พวกเราขอลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย